สวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับวันนี้ก็มาส่งต้นทุเรียนนะครับ มาส่งมาปลูกมาแนะนำนะครับมาทุกอย่างนะครับวันนี้ เรื่องการใช้ยาใช้ปุ๋ยรดน้ำนะครับ ก็เป็นทุเรียนหมอนทองนะครับรุ่นเสริมราก อันเนี้ยบางคนบอกว่าไม้2 ปีทำไมมันโตไวทำไมปลูกที่ ในดินถึงไม่โตแบบนี้ ครับ นอกจากต้นพันธุ์ที่ดีแล้วนะครับการดูแลการให้น้ำให้ปุ๋ย ก็จะต้องทำให้ถูกต้องและก็ สม่ำเสมอครับมันถึงจะโตไวนะครับแบบนี้ อันเนี้ยขนาดที่ว่าโตดีๆนะครับเนี่ยมาดูร่องรอยครับอันนี้ก็มีเพี้ยไก่แจ้รบกวนไปเล็กน้อยนะครับเนี่ยแต่ว่าเราฉีดยาไว้ทันนะก็เลยไม่มีปัญหาอะไรเยอะ ครับอันนี้ก็เป็นรอยช้ำจากการขนย้ายเป็นเรื่องปกตินะครับเล็กๆน้อยๆ หรือเรามาดูต้นไม้กันดีกว่าครับว่าต้นไม้ของเรานะครับที่
เนี่ยแต่ก่อน
เอาให้ลูกค้าสวยไหมนะครับ
ตอนเป็นหนุ่มเพื่อน
ครับใครอยากได้สวยขนาดไหนอยากได้เกรดไหนก็บอกได้นะครับเราจัดตามเกรดได้เลยครับอ้าว
ไวไวไว
ก็มีอะมิโนฮิวมิกฟูวิกนะครับของสิงโตน้ำเงินนะครับ มาให้พร้อมเลยปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ633สิงโตน้ำเงิน ปลูกต้นไม้ใหม่เนี่ยดีนักเลยครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันครับอันนี้ลงใหม่ส่วนอันนี้นะครับที่มาเที่ยวก่อนนะครับอันนี้ปลูกไปแล้ว มีข่าวดีจะบอกนะครับ ที่เปิดน้ำมาเมื่อเช้า1 ชั่วโมงครึ่งอ่ะเรียกพี่เลยเนี่ยจับดูจับ เป็นยังไง
มันแห้งไปหน่อยปะ
แห้งปัก
ใช่
ไม่พอ
ไม่พอ
ตรงเนี้ยต้องการน้ำเพิ่มเติมประมาณ
อีกครึ่งโมง
3 บัวรดน้ำ
สามบัว
3 บัวเนี่ยลดไปตรงๆตรงเนี้ยคือเดี๋ยววันเนี้ยตรงเนี้ยยังแน่นไม่มากถูกไหมเพราะเพิ่งได้2 วันเดี๋ยวอีกไม่กี่วันมันจะแน่นมากวันนี้ไม่ผ่านเลยครับเนี่ย ดูรากดินอ่ะดูรากทุเรียนนี่ครับเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่
แห้งแกกถ้าเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมบ่อยๆนะครับทุเรียนต้นนี้จะโทรมลงนะครับเพราะอันนี้เพิ่งปลูกได้ประมาณ7 วันเนาะ ครับ7 วันก็คือ
น้ำไม่ถึง
น้ำ ผมไม่แน่ใจว่าตอนเปิดต้องขอดูน้ำคือคำว่าน้ำไม่ถึงเนี่ยมันอาจจะเปียกตรงอื่นดีแต่ไม่ลงตรงนี้
ใช่ ไม่ตรงกก
ตรงนี้ถามว่าทุเรียนมากินได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้กินได้แค่ความชื้นแต่ดูดน้ำไม่ได้ หลายๆคนมักจะพลาดตอนนี้ครับ ก็ควรจะเติมใหม่นี่เขาเรียกว่าหัวประมาณฟิน8มั้ย ครับหัวเนี้ย ถ้าเราปลูกแบบนี้นะครับรถเนี่ยอันนี้เปิดชั่วโมงครึ่งใช่ไหม2 หัว ยังได้แค่นี้เลย
การขนย้ายก็จะเป็นแบบรถเหมานะคะ ค่าส่งคิดตามระยะทาง
ใช่ครับ
เติมตรงนี้เลยป่ะครับ
ฮะ
ตอนนี้เลยนะ
เดี๋ยวให้ลงของเสร็จก่อนก็ได้เอารถออกก่อนอะไรออกก่อนครับเดี๋ยวให้เปิด
ทีมงานปลูกก็คือของทางสวนนะคะของสวนน้องบีมนะคะ
ใช่ครับผม ครับ แนะนำง่ายมากเลยแนะนำ3 ต้นปลูกเป็นหมดเลย เท่าที่มองดูยังไม่มีต้นไหนที่เหี่ยวนะครับมีแค่เฉาเฉพาะใบอ่อนช่วงใบเพแค่นั้นมีตุ้มแตกไหมครับนะ
ก็พอมี
แล้วเป็นยังไงที่เคยเดินย้อนไปดูไหม ไม่เป็นไรแสดงว่า
ชุดแรกไม่เป็นไรครับ
เราเป็นชุดไหนชุดหลังใช่ไหม
ชุดหลังนี่ที่แตกเยอะเพราะเพิ่งปลูกก็ไม่รู้ว่าจะเหี่ยวไม่
อ๋อไม่เหี่ยวครับถ้าเหี่ยวมองเห็นแล้วครับอันนี้เขาไม่ได้เรียกเหี่ยวครับอันนี้ช่วงใบเพฉลาดเขาจะเป็นอย่างนี้ทุกต้น ทุกครั้งแล้วก็ไม่ว่าต้นขนาดไหนเขาก็จะเป็นเหมือนกัน เป็นระยะที่เขาอ่อนแอที่สุด ครับผม แต่ถ้าเห็นใบแบบนี้ออกมาบานแต่อย่างเงี้ยดีทุเรียนจะโตไวท่านใดสนใจต้นพันธุ์นะครับหรือ วิธีการปลูกต่างๆนะครับจะให้เราแนะนำให้ก็โทรมานะครับเบอร์ผม 0917938000 นะครับสวนพลอยสุวรรณพันไม้อยู่ตำบลโคกไม้ลายอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่ณัฐมากๆค่ะ